ประธานและหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านพร้อมแล้วถวายคำนับพร้อมกับทำพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ กล่าวถวายพระพร
ประเทศไทย รองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชีย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำประธานการนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระสยามนินทร์
จักรยานแห่งเอเชีย นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นางสาวยุวนุช ลงพรมมาสุดท้าย ผู้ที่ทำคะแนนสะสมได้มากที่สุดในแต่ละกีฬาจักรยานนักกีฬาผู้ปกครอง
เจ๊หง เป็นแรงผลักดัน สร้างสนามเป็นสนามที่ ทันสมัยที่สุดในเอเชียที่จะสตาร์ทบน ramp start ซึ่งถือว่าทันสมัยที่สุด แม้กระทั่งเป็นสถานที่แข่งขัน ทุนสนับสนุนจากภาครัฐ หรือว่าเป็นภาคเอกชน ที่ได้ทุ่มเท เพราะ ในส่วนของคุณกมลกับเจ๊หงนั้นเนี่ย ที่ดูแล นะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุข ของพี่น้องประชาชนในเขตหนองจอก ก็คือนางสาวให้เกียรติ มาร่วมในพิธี และเดี๋ยวท่านจะกล่าว เพื่อเป็นเกียรติ ในโอกาสที่หลังจากที่ ท่านได้เคยจัดการแข่งขัน ร่วมกับ
บรมราชูปถัมภ์และบริษัทโรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ตติ้งฟู้ดจำกัด ที่ได้ให้เกียรตินำการแข่งขันจักรยาน ทั้งในระดับชิงแชมป์ประเทศไทย และระดับนานาชาติได้นำนโยบาย TCA Green Cycling ซึ่งมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรล่าสุดกีฬาซีเกมส์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 19
บอกนะครับสวนกีฬากมลพร้อมแล้วนะครับ สัญญาณเปิดการแข่งขันจักรยานบีเอ็กซ์ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามที่ 5 ครับเอาเลยสวนกีฬากมลกรุงเทพมหานครครับทุกไทยตะไลเพลินครับนะ มาที่นี่มีแต่ความสุขมาที่นี่มีแต่สุขภาพที่ดีวันพรุ่งนี้เราจะรู้แล้วครับว่าใครจะได้ความในการขอบคุณครับ น้ำใสไมตรีและมิตรภาพที่อบอุ่นครับขอที่ครับที่เราจะนำความสุขมาให้ แล้วก็ปลายปีนี้ครับที่นี่จะเป็นสถาน เอาละ นะครับ BMX Thailand Championship 1 2 3 BMX เฮ้ ครับ ครับกราบขอบคุณ
โต๊ะที่ 5ครับ ซ้ายมือครับซ้ายมือกำลังเคลียร์อยู่ครับกำลังเคลียร์อยู่ใจเย็น13 13 13 13 13 12เชิญ13 12 เชิญครับ ยกมือเลยครับ 1345โต๊ะ 4นะครับ เลยครับตามมาเลย เจ้าที่ครับ1419ครับ 1โต๊ะที่ 6ครับ1419โต๊ะที่ 6 1416ครับ 1416โต๊ะที่ 4ครับที่เจ้าที่บอก1415ครับ1415ครับ แถว 4นะครับแถว 4นะครับแถว 4ว่างนะครับ395ครับ เชิญครับ โต๊ะ 2ครับโต๊ะ 2เชิญมา386ครับ ตามเลยลูก383มาเลยครับ383ครับตามมาครับ389ครับตามมาลูกตามมา396ครับ นั่งลงนะลูกนั่งลงจะได้รู้ครับ
อุ้ยใครอ่ะอุ้ยใครแม่
ครับขอเชิญผู้ปกครองออกนะครับ เด็กเป็นโตแล้ว รับผิดชอบตัวเองแล้วนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับถ้าเด็กเล็กไม่เป็นไรครับสู้ได้ แต่โตเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้เขาเป็นหนุ่มแล้ว เตรียมความพร้อมขัดขาไว้ขาจะสั่นไว้ นะครับอย่าอยู่เฉยๆเฉยๆเดี๋ยว ขาตา ขยายขาไว้หายใจไว้ นะครับขนาดนี้นะครับ ผมยกให้เลยนะครับ338ครับ338เด็กชายอิชิตะครับ338ครับ โต๊ะที่ 2นะครับ690ครับเชิญครับ693ครับ693ครับ โต๊ะ 3ครับ693 697ครับ โต๊ะ 4ครับ695โต๊ะ 5ครับ 99ครับรถที่6ครับ ขณะนี้เราอยู่ที่อายุ30 เข้าแล้ว726ครับเข้ามาตามมาเลย741ครับตามมาแล้ว เรากำลังจะเรียก40 ปีแล้วครับให้มารอเลยนะครับ40 ปีถึง44 ปีนะครับเรามี2ฮิตนะครับให้มารอเลยครับทั้ง2ฮิตนะครับ นะครับ40 ถึง 44 ปีนะครับให้รอนะครับ ครับถอยหลังมากนะครับตอนนี้เลข774ครับนะครับ ขอให้ขี่เลยครับ เดี๋ยวมาไงขอให้ขี่ก่อนค่อยมานะผม เราก็ไม่กลับมา เราก็รีบกลับมา ครับ54มารอแล้วนะครับ54 ผมนักการมออยู่นักการอยู่หน้าเขาจะผ่านไปได้เลยครับ เยาวชนหญิงนะครับผู้ชายหญิงนะครับ เยาวชนหญิงผู้ชายหญิงนะครับก็เตรียมความพร้อมด้วยครับ แถวที่400แล้วนะครับ820ครับ820ตามมาเลยครับลูก892ครับ892นายชาทิพย์ครับ ชาทิพย์มาเลยครับ มาต่อไปต่อแถวหนึ่งไปต่อเลยต่อไป มาแล้วโต๊ะสี่818ครับต่อไป828ครับตามไปครับ8ชาญวิทย์ครับ893ชาญวิทย์ครับ50 ปีครับ885ครับ เยาวชนหญิงครับ885มายังครับ853เข้าไปเลยครับ885ครับเยาวชนหญิง ผมประกาศล่วงหน้าแล้วนะ885ยังไม่มาครับ870อยู่ครับเข้าไปเลย โต๊ะสี่ครับ870โต๊ะสี่ครับน้องปูนครับเชิญเลยครับมา885ไม่มาครับ แถวที่5นะครับ276ครับ276ครับ นางสาววรชาแก้วครับ เดี๋ยวมาดูต่อไป เอามาเหมือนกันนางสาวทิพย์เอธิยา โอ้ ต่อไป245โอเคตามไป10109สิบโทหญิงชนิกา นี่นะครับไป โอ้เนี่ยคนสวยไม่รู้เรื่องเลย ตามไป242ครับ238ครับ245เฮ้ย246ครับเชิญครับ เราจะเลือกเยาวชนชายนะครับว่าเตรียมพร้อมเลยครับ858มาแล้ว858 853มาไป โต้853โต้ ตัวไปชายครับมาเลยครับตัวไปชายมา แถวที่หนึ่งนะตัวไปชายนะ แถวที่หนึ่งนะครับ225นัทวุฒิ มาเลยเข้าไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ จะร่วงลงไปตรงไหน หาทำ อันตรายแล้ว
นะครับ มีกำลังจะ
อะไรแล้วอ่ะ
ครับขอประกาศให้ทราบด้วยเลยนะครับ เราจะเริ่มแข่งเยาวชน2นะครับ 11:15 น.นะครับเราจะเริ่มแข่งขัน ครับเลยครับ774ครับ เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย ยังไม่รีบนะครับ จะมีรอ767ครับ767เข้ามา769มายังครับ นะ พระเนตรพล มาเข้ามาครับ เอาว่านะเอาว่าใหม่นะถ้ายังไม่มาไม่รอ ไม่ว่า70วัชระครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน772ครับ ผมมาใครมาเอาก่อน775ครับเลย765ครับใครมาเอาก่อน ไม่ว่านะ45 ปีนะครับใจเย็นนะ782ครับผมเรียกตัวแล้วเข้าไปได้เลยนะครับ โต๊ะหนึ่งเลยครับโต๊ะหนึ่ง780ครับ เข้าไปเลยครับโต๊ะเข้าไปเลย แถวสามเชิญครับ784ครับเชิญครับ781ครับผมหาชื่อเลยนะ ต่อไป50 ปีครับเตรียมพร้อมครับ50 ปีครับแล้วก็เยาวชนหญิงนะครับเตรียมพร้อมด้วย893ชื่อเรื่อง ครับขณะนี้เราเรียก50 ปีนะครับ แล้วก็เยาวชนหญิงนะครับทั่วไปหญิงด้วยครับสบายได้เลยนะ เอาเรียกเลย821ครับ ใช่821ครับ818ครับ สามครับ82820ครับโต๊ะ5ครับ โต๊ะ5 828ครับ โต๊ะ6ครับ835ครับโ 7ครับ892 ตอนเราได้แล้วนะครับ เยาวชนชายก่อนดีกว่าเพราะหญิงก่อน เยาวชนหญิงทั่วไปหญิง เข้าเลยครับ รอบที่หนึ่งครับ870 870นางสาวประภาดาครับ ประภาดาเชิญครับมีนนท์ โอ้ของดี นะ ไทยเล็ก มันนั่งอยู่ไหนอ้วน ใส่ตัวแล้วไม่ยิงเลย246ครับต่อไป242ครับ ต่อไป242 276ครับต่อไป276 245ครับต่อไป240ครับต่อไป109ครับ256 4 6 4 เข้าไป ครับ ไม่ค่อยดี 217ครับ 7ไม้แดงเชิญประชาครับ217 215 225 212 214 43 217 215 225ผู้บัญชาครับเชิญนะครับผู้บัญชา ใครชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร ผู้บัญชานะครับ
ดูว่าทางขวานี่มีคนก่อน ทางขวานี่ยังไม่ได้ลงเลย
เราจะต่อด้วย มอเตอร์3นะครับ มอเตอร์3นะครับเรามีการแข่งขันนะครับผู้หญิงนะครับ4 ปีถึง6 ปีหญิงนะครับ11 ปีถึง12 ปีหญิงนะครับ แล้วก็ผู้ชายนะครับ4 ถึง 5 ปีชาย6 6 7 7 7 6 7 8 4 ปี ถึง 10
ดูบินนะอันนี้ก็จะบินจะเหิน
ถึง12 ปีนะครับ4 ปีถึง12 ปีนะครับ4 ถึง 6 11 ถึง 12นะครับ
คนที่บินแล้วแบบเท้าหลุดบันไดมันเร็วมาก เท้าหลุดบันได มาดูเร็วไหมดู บินเยอะอันนี้ก็บินเยอะ ก็บินเยอะ
ครับการแข่งขันมอเตอร์3นะครับเราจะแข่งขันในเวลา 12:15 นาทีนะครับ ให้นักกีฬาเตรียมตัวด้วยนะครับขณะนี้เที่ยงแล้วนะครับ เที่ยง 15นะครับเที่ยง 15นะครับ เราจะเริ่มแข่งขันนะครับให้นักกีฬามาก่อนนะครับมาเตรียมความพร้อมก่อน 15นะครับ ให้นักกีฬามาเที่ยง 10 นาทีเลยนะครับ ให้โค้ชนำนักกีฬามา การโทษเลยนะครับ
ครับสำหรับผลโมโต2นะครับตอนนี้ติดประกาศแล้วนะครับที่ หลังเส้นชัยนะครับหลังเส้นชัยเต็นท์หลังเส้นชัยนะครับ ให้ไปดูได้นะครับในเวลานี้นะครับ ส่วนโมโต3นะครับเราจะเริ่มการแข่งขันในเวลา 12:15 น.นะครับ รุ่นที่แข่งขันนะครับจะมีด้วยกัน4รุ่น ถึง5ปีชาย6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ถึง16ปีชายนะครับ รุ่น อายุ 40 ถึง 44 ปีชาย รุ่น ทั่วไปชายรุ่น U23 แล้วก็รุ่น